โรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทคุณ จัดการแข่งขันกีฬาภายในวิเศษเกม ร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระพันปีหลวงค่ะ สำหรับภาพที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่เหตุร้ายที่เกิดขึ้นแต่อย่างใด แต่เป็นการแสดงเปิดงานการแข่งขันกีฬาภายในของโรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทคุณ ที่มีขึ้นไปเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 3 ธันวาคม ซึ่งนักแสดงที่เห็นอยู่นี้ก็คือนายพิรุณโรจน์ นาคดนตรีนายอำเภอกระทุ่มแบน ประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน พร้อมทั้งพันตำรวจโทอนุชาผลอิน สวป.สภ.กระทุ่มแบน เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กระทุ่มแบน และตัวละครลับตำรวจหญิง ซึ่งก็คือนางสาววรรณาปุจฉาการ ผู้อำนวยการโรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทคุณ ที่ร่วมแสดงได้อย่างสมบทบาท เข้าจับกุมคนร้ายที่บุกเข้ามาทำร้ายนักท่องเที่ยวชาวจีนที่กำลังเยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์ชุดไทยพระราชนิยม 8 แบบ งานนี้เรียกว่าสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคน เพราะว่าไม่มีใครทราบมาก่อนว่าในอำเภอ เจ้าหน้าที่ตำรวจ และผอ.จะร่วมฉากการแสดงแบบสมจริงสมจังขนาดนี้ค่ะ นอกจากการแสดงสุดเซอร์ไพรส์ข้างต้นแล้ว ปีนี้วิเศษเกมยังคงจัดการแข่งขันกีฬาภายในแบบอลังการ โดยเริ่มจากขบวนพาเหรดทั้ง 6 สี ตั้งแต่ช่วงเช้าได้มีการเดินโชว์ริ้วขบวนจากเทศบาลเมืองกระทุ่มแบนสู่โรงเรียน ทุกขบวนได้ตกแต่งมาอย่างงดงามอลังการด้วยคอนเซปต์โขนไทย ที่นำตัวละครพญาวานร และพระราชกรณียกิจของพระพันปีหลวงร่วมแสดง เพื่อเป็นการร่วมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตลอดข้างทางนั้นก็ได้สร้างความประทับใจให้กับผู้รอชมค่ะ ซึ่งเมื่อมาถึงสนามของโรงเรียนแล้ว จึงเข้าสู่พิธีเปิดการแข่งขัน โดยนายพิรุณโรจน์นาคดนตรีในอำเภอกระทุ่มแบนเป็นประธาน พร้อมด้วยนางสาววรรณาปุชาการผู้อำนวยการโรงเรียน อีกทางคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ตำรวจ และแขกผู้มีเกียรติจากหลายภาคส่วนเข้าร่วมค่ะ เริ่มต้นได้มีพิธีถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นจึงเป็นพิธีเปิดการแข่งขัน ทั้งการเชิญธงชาติ ธงโรงเรียน ธงกีฬาสี การกล่าวคำปฏิญาณตนจากนักกีฬาอาวุโส ซึ่งได้แก่นายสุพจน์แก้วชูกุล นักกรีฑาประเภทลานและนักกีฬาตะกร้อ ต่อด้วยนักกีฬาวิ่งคบเพลิง ได้แก่นายวุฒิกรขันแก้ว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นักกีฬากอล์ฟที่คว้ารางวัลในหลายรายการ จากนั้นจึงเข้าสู่การแสดงจากขบวนพาเหรดของ 6 คณะสี ซึ่งได้แก่ สีน้ำเงินขยัน สีชมพูซื่อสัตย์ สีแดงประหยัด สีเหลืองอดทน สีเขียวมีวินัย และสีม่วงใฝ่กตัญญู ซึ่งเป็นการบอกเล่าเรื่องราวคุณธรรมของแต่ละคณะสีด้วย ต่อด้วยการแสดงชุดพิเศษจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 กว่า 370 ชีวิต ที่มาในเรื่องราวการน้อมถวายอาลัยแด่พระพันปีหลวง และพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับผ้าไทยที่สร้างความประทับใจให้กับผู้รับชมค่ะ ส่วนบนอัฒจันทร์ก็เข้มแข็งสนุกสนานกองเชียร์ทุกสีต่างฝึกซ้อมเพลงเชียร์ท่าเต้น และจัดฉากภาพบนสแตนเชียร์กันอย่างสุดฝีมือ เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศการแข่งขันกีฬาสีแบบครบอรรถรสที่ทุกคนต่างรอคอยค่ะ ส่วนการแข่งขันนั้นก็มีมาตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 27 พฤศจิกา ไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอล แบดมินตัน เปตอง เซปักตะกร้อ กระโดดเชือก เทเบิลเทนนิส ฟุตบอล สตรีทบาสเกตบอล และอีสปอร์ต รวมทั้งกีฬาสีครู ส่วนในวันที่ 3 และ 4 ธันวาคมนั้นจะเป็นการแข่งขันกรีฑาและกีฬาพื้นบ้านค่ะ วิเศษเกมที่จัดขึ้นในทุกปีช่วยพัฒนาเด็กในทุกด้าน ทั้งความสามัคคี ความรับผิดชอบ การทำงานเป็นทีม ความกล้าแสดงออก ส่งเสริมการออกกำลังกาย และความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาค่ะ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ท่านและก็คุณสมศักดิ์เรา 3,000 เมตร 3,000 เมตร ได้แก่คณะสี น้ำ
ด้านนอกนะคะ